สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง
Trail and Tell with Patty Penny ค่ะ
ค่ะ และวันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่เป็นเกร็ดความรู้นะคะ เกี่ยวกับ เอ่อ สถาปัตยกรรมนะคะของยุโรปนะคะ ว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง มียุคไหนบ้าง แล้วก็เราก็จะมียกตัวอย่างด้วยในสถานที่ต่างๆที่เราเคยไปมาทั้งหมด ซึ่งมีหลายประเทศหลายเมืองมากเนาะ ทุกท่านอาจจะจำได้คุ้นๆว่าแต่ละสถานที่นะคะ เราก็จะอธิบายเนาะว่า โบสถ์นี้เป็นสถาปัตยกรรมยุคนี้ อ่า หรือว่าวัง วังนี้มีแบบ เอ่อ มา อินสปาย มาจากใคร มาจากยุคไหนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบเป็นศิลปะผสมผสานของอะไรบ้างนี้นะคะ
ค่ะ
ก็คือเพื่อความที่เราอะพูดถึงบ่อยมากตลอดเวลาทุกครั้ง เราก็เลยอยากจะมาขยายความให้ทุกท่านได้รู้มากขึ้นว่า อืม ศิลปะแต่ละยุคเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วมีความแตกต่างกันยังไงเนาะ
ค่ะ
อืม เราเองก็อยากรู้เหมือนกัน เราก็เลยทำข้อมูลมานะคะ เพื่อที่จะมาบอกทุกท่านนั่นเอง อืม
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ก่อนที่เราจะไป บอกรายละเอียดข้อมูลกันเนาะ ก็รบกวนทุกท่านนะคะ ช่วย subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่องเราเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
สำหรับยุคแรกนะคะ ก็คือยุคคลาสสิกหรือ Classical Period ซึ่งมีศิลปะแบบสองอย่างนะคะ อยู่ในยุคนี้ก็คือศิลปะกรีกแล้วก็ศิลปะโรมันค่ะ สำหรับยุคคลาสสิกนะคะ เป็นช่วงเวลาราวคริสตศตวรรษที่ห้าก่อนคริสตศักราชจนถึงช่วงศตวรรษที่ห้าหลังคริสตศักราช แนวคิดหลักนะคะ คือเป็นศิลปะเพื่อความงาม ความสมบูรณ์และเหตุผล ความกลมกลืนระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ เป็นยุคที่วางรากฐานให้กับศิลปะ สถาปัตยกรรม และปรัชญาตะวันตกในเวลาต่อมา สำหรับศิลปะกรีกนะคะ หรือ Greek art จะอยู่ในช่วงเวลาราวคริสตศตวรรษที่แปดก่อนคริสตศักราช จนถึงศตวรรษที่หนึ่งก่อนคริสตศักราช แนวคิดหลักจะเป็นเกี่ยวกับความงามแบบอุดมคติหรือ Ideal Beauty นะคะ มนุษย์เป็นแบบอย่างแห่งความงามและสัดส่วน ลักษณะเด่นของทางสถาปัตยกรรม จะใช้เสาหรือคอลัมน์เป็นองค์ประกอบหลัก แบ่งออกเป็นสามแบบ ได้แก่แบบดอริก ก็คือแข็งแรงและเรียบง่าย แบบไอออนิก เป็นเสาหัวขดลาย แล้วก็คอรินเทียน มีความหรูหรา มีลายใบอะคันทัส ตัวอาคารจะสมมาตรแล้วก็มีสัดส่วนลงตัวนะคะ เป็น Golden Ratio สร้างจากหินอ่อนขนาดพอเหมาะ ไม่โอ่อ่าจนเกินไป เน้นความงดงามที่สมดุลและมีเหตุผล ลักษณะเด่นจะใช้ความสมดุล ความกลมกลืน แล้วก็สัดส่วนที่สวยงามอย่างมีตรรกะ ศิลปินที่สำคัญในยุคศิลปะกรีก ก็จะได้แก่ฟีเดียส แล้วก็โพลีไคตอส ตัวอย่างของศิลปะกรีกนะคะ ได้แก่ วิหารแพนเธียน อยู่ที่กรุงเอเธนประเทศกรีซ วิหารเฮรา อยู่ที่เมืองโอลิมเปียประเทศกรีซ แล้วก็โรงละครเดลฟี อยู่ที่เมืองเดลฟีประเทศกรีซค่ะ สำหรับศิลปะโรมันหรือ Roman art นะคะ อยู่ในช่วงเวลาราวคริสตศตวรรษที่ หนึ่ง ก่อนคริสตศักราช จนถึงศตวรรษที่ ห้า หลังคริสตศักราช แนวคิดหลักคือเป็นศิลปะเพื่ออำนาจและจักรวรรดิ มีความยิ่งใหญ่แข็งแกร่งและใช้ประโยชน์ได้จริง ลักษณะเด่นทางสถาปัตยกรรมก็คือจะเน้นความแข็งแรงและการใช้งานได้จริง อย่างเช่นการใช้ซุ้มโค้งหรือโดม เป็นอย่างกันอย่างแพร่หลาย มีการพัฒนาการใช้คอนกรีตเพื่อสร้างอาคารขนาดใหญ่ มีการสร้างถนน สะพาน โรงอาบน้ำ และสนามกีฬาอย่างเป็นระบบ ลักษณะเด่นของในยุคนี้ก็คือจะมีความยิ่งใหญ่ แข็งแรง สามารถใช้งานได้จริง แล้วก็มีการผสมผสานศิลปะเข้ากับวิศวกรรม ตัวอย่างของศิลปะในยุคโรมันนี้นะคะ ได้แก่คอลอสเซียมที่เมืองโรมประเทศอิตาลี วิหารแพนเตียนที่กรุงโรมประเทศอิตาลี และสะพานส่งน้ำปงดูก้าที่เมืองนีมส์ประเทศฝรั่งเศส ค่ะสำหรับศิลปะวัฒนธรรมสมัยกลางนะคะ ได้แก่ศิลปะไบแซนไทน์ ศิลปะโรมาเนส และก็ศิลปะโกธิกค่ะ สำหรับยุคที่สองนะคะ ได้แก่ไบแซนไทน์ เป็นช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ สี่ถึงห้า มีแนวคิดหลัก เป็นศิลปะเพื่อศาสนา ยกย่องพระเจ้า และความศักดิ์สิทธิ์เหนือโลกมนุษย์ ลักษณะเด่นทางสถาปัตยกรรมในยุคนี้ ได้แก่ มีโดมขนาดใหญ่ตรงกลาง ภายในตกแต่งด้วยภาพโมเสก สีทองและแก้ว ผังอาคารเป็นรูปกางเขนกรีก หรือ Greek cross plan มีการใช้แสงธรรมชาติ สร้างบรรยากาศศักดิ์สิทธิ์ ลักษณะเด่นในยุคนี้ สถาปัตยกรรมจะเน้นไปทางความศักดิ์สิทธิ์ สงบนิ่ง การใช้สีทองและแสงเพื่อสื่อถึงพระเจ้า ศิลปินที่สำคัญในยุคนี้จะไม่เน้นชื่อบุคคล เพราะว่าเราจะเน้นเป็นงานเพื่อศาสนาค่ะ ตัวอย่างของศิลปะในยุคไบแซนไทน์นี้นะคะ ได้แก่โบสถ์ฮาเกียโซเฟียที่กรุงอิสตันบูลประเทศตุรกี โบสถ์ซานวิตาเล่อยู่ที่เมืองราเวนาประเทศอิตาลี โบสถ์เซนต์มาร์คหรือเซนต์มาร์คบาซิลิกา เวนิสประเทศอิตาลี ในส่วนของศิลปะในยุคโรมาเนส จะอยู่ในช่วงเวลาราวคริสตศตวรรษที่ เก้าถึงสิบสอง มีแนวคิดหลักคือเป็นศิลปะเพื่อศาสนาและความมั่นคงของคริสตศาสนา ลักษณะเด่นทางสถาปัตยกรรม จะเป็นผังอาคารรูปกางเขนลาตินหรือ Latin cross plan ใช้กำแพงหนาช่องหน้าต่างเล็ก มีโครงสร้างเป็นโค้งครึ่งวงกลม หลังคาจะโค้งแบบถ้ำหรือโค้งกระบอก เน้นความแข็งแรงมั่นคงและความศรัทธา ลักษณะเด่นของในยุคนี้ก็คือจะเน้นความหนักแน่นแข็งแรงศักดิ์สิทธิ์และก็มีการใช้ครึ่งวงกลมค่ะ ตัวอย่างของศิลปะในยุคโรมาเนสนี้นะคะ ได้แก่โบสถ์แซงโฟ เมืองคองประเทศฝรั่งเศส มหาวิหารปีซ่า เมืองปีซ่าประเทศอิตาลี มหาวิหารสเปเยอร์ อยู่ที่เยอรมนี แล้วก็ที่ที่เราไปมาแล้วนะคะ ก็ได้แก่กำแพงเมืองอาบิลาหรือมูเรล่าเดออาบิลาที่เมืองอาบิลาประเทศสเปนค่ะ
สำหรับศิลปะยุคต่อมานะคะ คือยุคโกธิกค่ะเอ่ออยู่ในช่วงราวคริสตศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบห้า แนวคิดหลักนะคะ คือเป็นศิลปะเพื่อศาสนา แสดงความศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าค่ะ ลักษณะเด่นนะคะทางสถาปัตยกรรม ในยุคนี้เนี่ยอาคารจะสูงชะลูด แสดงถึงการพุ่งขึ้นสู่สวรรค์ หน้าต่างเป็นกระจกสีขนาดใหญ่ บอกเล่าเรื่องราวจากพระคัมภีร์ ใช้โครงสร้างโค้งแหลมและค้ำยันภายนอกค่ะ เพื่อรับน้ำหนัก ภายในอาคารนะคะจะเป็นลักษณะโปร่งโล่ง มีแสงลอดเข้ามาสร้างบรรยากาศที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ตัวอย่างสถาปัตยกรรมนะคะ คือ Frauenkirche นะคะ ก็จะอยู่ในช่วงกอธิกตอนปลายค่ะ มีรูปทรงนะคะ โดมทรงหัวหอมคู่นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของเมือง อันนี้เนี่ยก็จะเป็นกอธิกเลยค่ะ อีกที่หนึ่งนะคะคือ Saint Peter Church ค่ะ ในเมืองมิวนิกประเทศเยอรมนี อีกที่หนึ่งคือ Toledo Cathedral นะคะ ซึ่งอยู่เมืองโทเลโดประเทศสเปนค่ะ รวมไปถึงสะพานนะคะ Saint Martin Bridge ค่ะ และ Catedral de Avila ค่ะ ซึ่งเป็นลักษณะของโรมันเนสผสมกอธิกค่ะ
สำหรับยุคต่อมานะคะ จะเป็นศิลปะวัฒนธรรมสมัยใหม่ค่ะ ได้แก่ยุคเรเนซองส์ ยุคบาโรก ยุคร็อกโคโค และยุคนีโอคลาสสิกค่ะ
ค่ะ ศิลปวัฒนธรรมในยุคเรเนซองส์นะคะ จะมีอยู่ในช่วงเวลาคริสตศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด แนวคิดหลักค่ะ จะมีแนวคิดว่ามนุษย์เป็นศูนย์กลางจักรวาล หรือว่า Humanism นะคะ จะเป็นช่วงฟื้นฟูศิลปะและวิทยาการจากยุคกรีกโรมันค่ะ ลักษณะเด่นทางสถาปัตยกรรมนะคะ คือจะเน้นความสมมาตร สมดุล และสัดส่วนค่ะ ใช้เสาหน้าจั่วและโดมแบบโรมันโบราณนะคะ มีระเบียงและซุ้มโค้งกลมค่ะ ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น พระราชวังเวเนเซียค่ะ หรือปาลาโซเวเนเซียที่ประเทศอิตาลี อัลคาซาเดโทเลโดค่ะ ที่เมืองโทเลโดประเทศสเปน ฟราเวนเคียเชอร์ค่ะ ที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมนี และสุดท้ายพระราชวังเอลเอสโกเรลค่ะ ในประเทศสเปนค่ะ ศิลปะยุคต่อมานะคะ คือศิลปะยุคบาโรกค่ะ จะอยู่ในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด แนวคิดหลักก็คือจะสื่อถึงอำนาจ ความศรัทธาและอารมณ์นะคะ เป็นศิลปะที่มีความเคลื่อนไหวค่ะ ลักษณะเด่นนะคะทางสถาปัตยกรรม คือจะมีตึกนะคะ จะมีรูปทรงโค้งมน มีดูแล้วมีความเคลื่อนไหว มีลวดลายซับซ้อน ใช้แสงและเงาเป็นคอนทราสต์เพื่อสร้างความดราม่า การตกแต่งภายในจะหรูหรานะคะ เพดานมีภาพวาดเทพเจ้าหรือศาสนาอยู่ค่ะ ตัวอย่างสถาปัตยกรรมนะคะ เช่น Hungarian State Opera House เอ่อซึ่งตั้งอยู่ที่บูดาเปสต์นะคะ ประเทศฮังการีค่ะ อีกที่หนึ่งนะคะคือ Hungarian Parliament Building ค่ะ ซึ่งเป็นรัฐสภาฮังการีนะคะ อยู่ที่บูดาเปสต์เช่นเดียวกันค่ะ ศิลปะสมัยร็อกโคโคค่ะ จะอยู่ในช่วงเวลาราวต้นคริสตศตวรรษที่ สิบแปด นะคะ แนวคิดหลักนะคะ ก็จะเน้นความหรูหราแบบอ่อนหวาน งดงาม และเน้นความสุขในชีวิตชนชั้นสูงค่ะ ลักษณะเด่นทางสถาปัตยกรรมนะคะ จะเน้นใช้สีพาสเทลอ่อนนะคะ อย่างเช่นสีฟ้าอ่อน สีครีม สีชมพูทองค่ะ ลวดลายประดับโค้ง ม้วนคล้ายเปลือกหอยนะคะ แล้วก็พื้นที่ภายในจะเน้นความสบาย แล้วก็ละเอียดประณีตค่ะ ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นพระราชวังนุมเฟินบวกนะคะ ซึ่งจะเป็นสไตล์บาโรกโรโคโคนะคะ ภายในตกแต่งหรูหรา มีห้องโถงกระจกและภาพเพดานที่งดงามค่ะ ต่อมานะคะ ศิลปะยุคนีโอคลาสสิกค่ะ จะอยู่ในช่วงเวลาปลายศตวรรษที่ สิบแปด ถึงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า แนวคิดหลักนะคะ คือจะกลับไปยึดหลักเหตุผลระเบียบวินัยของกรีกโรมันโบราณค่ะ ซึ่งเป็นปฏิกิริยานะคะ ต่อต้านความฟุ้งเฟ้อนะคะ ของยุคร็อกโคโค ซึ่งเป็นยุคก่อนหน้านี้นั่นเองค่ะ ลักษณะเด่นทางสถาปัตยกรรมนะคะ ก็จะใช้เสาแบบดอริก ไอออนิกนะคะ โครินเธียน โครงสร้างนะคะจะมีความเรียบแข็งแรงและสูงมาก ไม่มีการตกแต่งฟุ่มเฟือยค่ะ ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น Royal Palace of Madrid นะคะ พระราชวังหลวงของเมืองมาดริด ประเทศสเปนค่ะ ซึ่งจะเป็นศิลปะแบบบาโรกนะคะ ผสมนีโอคลาสสิกค่ะ อีกที่นะคะคือ Prado Museum ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองมาดริด สเปนเช่นเดียวกันค่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่สำคัญที่สุดอีกที่หนึ่งในยุโรปนะคะ
ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของศิลปะวัฒนธรรมแต่ละยุคแต่ละสมัยของยุโรป หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคน แล้วก็ทุกคนจะมีความเข้าใจในศิลปวัฒนธรรมแต่ละยุคมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวไปอย่างสนุกขึ้นเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราช่อง Trail and Tell with Patty Penny ด้วยนะคะ ครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน ฝากติดตามด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย